ทุกวันนี้เลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ในรายการข่าวทีวีก็จะมีกัน แทบจะขาดไม่ได้ ก็คือต้องมีทนายความอย่างน้อยหนึ่งคน เพื่อมาให้ความเห็นเกี่ยวกับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับข่าว ก็ไม่มีใครรู้นะครับว่า ทนายที่เข้ามาในรายการนั้นเนี่ย ผู้จัดรายการได้ ใช้เกณฑ์อะไรในการที่เลือกมา แต่ดูๆแล้วก็คงจะ สุดแท้แต่อารมณ์ของ ผู้จัดรายการเป็นหลักที่มากกว่าครับ ตามแบบของสังคมไทย ก็แน่นอนครับก็คงจะมีความรู้ในทางกฎหมายมากพอตัวนะครับ ไม่งั้นก็คงไม่ อาจหาญที่จะออกทีวีหรอกครับ เพราะว่าการออกทีวีนั้น ความเครียดความตื่นเต้นมีสูง โอกาสที่จะพูดผิด มากกว่าพูดถูกก็มีเยอะ แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังมีภาพนะครับว่า สังคมยังเห็นว่ายังมีทนายความ ส่วนหนึ่งที่ ทำให้การเข้าถึงกฎหมาย ง่ายขึ้น ส่วนใครจะมี hidden agenda อย่างไรนั้นก็คงจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ผลตอบแทนของทนายในการออกรายการเหล่านี้ก็ ก็มีเพียงหลักพัน ไม่มากไม่มายครับ แต่ที่มีผลยิ่งใหญ่กว่าก็คือทำให้ มีผู้คนรู้จักมากขึ้น โอกาสในการที่จะรับคดีก็มีมหาศาล แบบว่าไม่ต้องมี ค่าโฆษณา แค่นี้ก็ คุ้มแสนคุ้มแล้วครับ ส่วนตอนปลายสุดท้ายที่ทนายหลายคนมีสภาพเปลี่ยนไป ตกเป็นที่ หวาดระแวง ของประชาชนทุกวันนี้ ก็คงเป็นเพราะเกิดกิเลส จนหลงลืม อุดมการณ์ตั้งแต่ต้น ประเภท ต้นตรงปลายคด ก็เป็นธรรมดาของมนุษย์ครับ ปุถุชนนั้นพอมีชื่อเสียงมีคนรู้จักมากมาย ก็อาจจะหลงอาจจะลืมตัว ลืมอดีตก็มีอยู่เสมอ เพียงแต่ว่าตอนนี้ ทนาย เล่นหนักไปหน่อย จนสื่อใหญ่บางท่านถึงถึงกับออกปากว่าเมื่อโจร เป็นทนาย สังคมจะเป็นอย่างไร ทนายก็มนุษย์ ปุถุชนธรรมดาครับ มีกิเลสมีรักมีโลภมีโกรธมีหลง ก็เป็นเรื่องของทนายแต่ละคน หากแต่ว่าวงการทนายก็ยัง คงดำรงความ ยุติธรรมอยู่เสมอ พระทำไม่ดี มีให้เห็นมากมายครับแต่ ก็ไม่ทำให้คำสอนของพระพุทธเจ้า เสื่อมคลาย หรือ หมดคุณค่าแต่อย่างใด ทนายตั้ม หรือสิทธา เบี้ยบังเกิดก็จุติลงด้วยแนวทางนี้ ทนายตั้มนั้นเป็นชาวกระทุ่มแบน สมุทรสาครนะครับ เกิดเมื่อใดก็ไม่มีใครทราบแน่นอน เพราะว่าตั้มไม่ ค่อยจะเปิดเผยวันเดือนปีเกิด เขาก็เรียนจบนิติศาสตร์จากรั้ว พ่อขุนเป็นทนายความ ตั้งแต่ปีสองห้าสี่เจ็ด ก็เรียนจบเนนะครับ ส่วนจะเป็นปีไหนก็ไม่มีข้อมูลนะครับ ก็เป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่ง ข่าวก็มีเพียงว่า ทนายตั้มตอนนี้มีอายุ สี่สิบสอง ปี เมื่อเป็นทนายความตั้งแต่ปี สี่เจ็ด ก็คือ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ก็หมายความว่าตั้มนั้นเป็นทนายความตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง ปี ซึ่งย้อนกลับไป ดูกระบวนการสอบตั๋วแล้วเนี่ยนะครับ ปกติก็ใช้เวลาประมาณ สอง ปี ก็ย้อนกลับไป ก็น่าจะเรียนจบปริญญาตรี อายุ ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นอายุที่น้อยแบบแปลกๆนะครับ แล้วก็จบเนในปีต่อมา ก็เก่งแปลกๆอีกเหมือนกัน ยังไงก็ตามก็ต้องนับว่าตั้มเก่งมาก เป็นทนายความ ยี่สิบ ปี มีสมบัติเป็นร้อยล้าน จากการประกอบอาชีพ ที่เปิดเผยคือทนายความเพียงอย่างเดียว แม้ว่าวันนี้ผลกรรมจะทำให้การเป็นคนรวย เพราะมีผู้เกี่ยวข้องไปแจ้งความว่าโกง ก็ต้องถือว่าไม่เก่งจริง ก็ไม่สามารถทำเงินให้กับตัวเองได้มากมายขนาดนี้ ซึ่งความเก่งกับความดีบางทีมันก็ เป็นเส้นขนานกัน ถึงอย่างไรก็ตามตั้มก็นับว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถ ในทางปฏิบัติ ของกฎหมาย ระดับแนวหน้าคนหนึ่งครับ แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ทนายติดดินของประชาชนด้วยการ ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนออกสื่อ ทนายตั้มเติบโตในแวดวงการสื่อด้วยการเริ่มต้นแบบคนธรรมดาธรรมดาด้วยคดีหวย สามสิบ ล้าน ระหว่างหมวดจรูญกับครูปรีชาเมื่อปี หกสิบ ซึ่งหลังจากเป็นทนายความมาเพียง สิบสาม ปี ตั้มโดนร้องเรียน เรื่องมีส่วนเกี่ยวข้องที่ช่วยทำให้ ธิดาวานร เอมี่อมาเรีย ซึ่งถูกจับพร้อม สามีในข้อหาค้ายา แต่ว่ากลับกลายเป็นเพียงผู้เสพ แล้วก็ไป จับคดีลุงพล กับน้องชมพู่นะฮะที่ บ้านกกอกนะครับ แม้ว่าจะจบไม่สวยเพราะว่า ลุงพลได้ถอน ตั้มจากการเป็นทนายความ แต่ตั้มก็มีชื่อเสียงดังมากขึ้น จากนั้นก็ไปจับคดีแตงโม เพียงแต่คุณแม่ ของแตงโมก็ ถอนจาก เป็นทนายโจทก์ร่วมเหมือนกัน จากนั้นตั้มก็ ไปเป็นทนายความให้ผู้เสียหายในกรณีวรินทร์พานิชภักดิ์ก็ ดาวรุ่งของประชาธิปัตย์นะครับ ในข้อหาอนาจารซึ่งก็เป็นโจทก์ร่วมกับอัยการ ก็จะเห็นเลยนะครับว่าคดีส่วนใหญ่ก็เป็นโจทก์ร่วมกับอัยการ ซึ่งผลแพ้ชนะส่วนใหญ่ก็มาจากอัยการ แต่ทนายตั้มก็สร้างชื่อเสียง ล้นเหลือในแวดวงสื่อแล้วก็ เอฟ ซี ตั้มนั้นโด่งดังครอบครองสื่อและรายการข่าวระยะหนึ่ง ก็มีข่าวออกมาว่าเข้าไป อยู่ในแวดวงของตำรวจใหญ่ บิ๊กจอ ในเวลาเดียวกันกับที่ทนายตั้มก็เริ่ม มีทรัพย์สมบัติเพิ่มขึ้นยิ่งกว่าก้าวกระโดด มีบ้านราคาหลายสิบล้าน มีรถหรูหลายคัน ทั้งที่มีคดีขึ้นศาลแต่ละปีนับว่าน้อยแสนน้อย ตั้มยิ่งดัง ก็ยิ่งก้าวแกร่ง ตั้มชนทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเข้ามาเบียดเสียด แล้วก็ตีคู่แข่ง ตั้ม แต่ลำดับประเภทเบอร์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ถึงขนาดท้าชนชูวิทย์ของแท้ จนเจอพิษต้องเพ่นหนีแทบจะเรียกว่า หางไม่ทันจุกตูด กว่าจะกล้าโผล่ออกมาก็ต่อเมื่อชูวิทย์ ได้หมดสภาพต้องไปรักษาตัวที่ ต่างประเทศแล้ว แล้วตั้มก็สร้างกระแสใหม่ด้วยการเล่นของใหญ่ กินดีหมีหัวใจหมาออกมาฟ้อง อดีตผบตรใครๆในพิภพนี้ก็ต่างรู้กันว่า คนคนนี้เป็นคนของใคร ใครไหนหรือจะกล้าแตะ แต่เล็กๆไม่ใหญ่ๆตั้มเลือกทำ สัญญาณแห่ง ความหายนะก็เริ่มแผ่รังสีปกคลุมตั้มตั้งแต่ บัดนั้น แต่ตั้มกลับไม่เห็นร่องรอย ตั้มก็เดินหน้าเต็มสตรีม แต่แล้ว ลูกผู้ใหญ่ก็โดนฟ้าผ่าจนสุดท้ายเอาตัวไม่รอดแล้วก็หลุดจากวงจรตำรวจใหญ่หมดโอกาสในการที่จะก้าวสู่เบอร์หนึ่งของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่นั่นเป็นบิ๊กจอไม่ใช่ตั้มตั้มก็ก้าวไปสู่ผู้ยิ่งใหญ่ในวงการสื่อไทย ที่ไม่มีใครอยากจะเป็นศัตรู เล่นใหญ่ระดับ ยักษ์ กับสนธิลิ้มทองกุล เล่นใหญ่จน เอฟ ซี ซึ่งก็เป็นคนไทยธรรมดาไม่สามารถที่จะยอมรับได้กับ พฤติกรรมที่ตั้มไม่มีอาจจะเรียกว่าขาดสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่ ไม่รู้ควรไม่ควร ถึงขนาดบังอาจท้าทายพนันสนธิด้วยการ กินฉี่คนละเจ็ดสิบเอ็ดแก้วถ้าใครแพ้ ก็เพราะเหมือนจะมีพรายกระซิบว่าสนธิกำลังจะเล่า เบื้องหลัง ความร่ำรวยผิดปกติของตั้ม ให้สังคมได้รู้ แล้วคราวนี้วิบัติก็เกิดขึ้นกับตั้มอย่างแท้จริง แบบที่หากย้อนหลังได้ ตั้มก็คงไม่กล้าทำเช่นนี้แต่ให้ตั้ม ลงนรก บนดินได้เพราะตั้ม จะล่มสลาย ก็คงด้วยการกระทำของตั้มเองว่าผิดกฎหมายหรือไม่ สนธิความจริงแล้วก็ไม่มีส่วน ในผลของความผิดของตั้มเลย แต่ความจริงที่ไม่ควรปฏิเสธก็คือว่าการที่สนธิออกมาถล่มตั้มแบบผู้ใหญ่สอนเด็กก็คือ เป็นการกระตุ้นให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่สามารถจะอยู่เฉยได้ ต้องลงขันกันไปหาข้อเท็จจริงในเรื่องของตั้ม อย่างกัดไม่ปล่อยก็คือเรื่องราวที่ เข้าไปหาตำรวจนั้นแต่ละวันนั้นมีมากมายเหลือเกิน ทั้งเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ทั้งเรื่องหนักและไม่หนัก ตำรวจก็มีเวลาจำกัดเหมือนคนธรรมดาถึงอย่างไรก็ยากที่จะเคลียร์ เรื่องส่งอัยการให้ทันได้ทุกคดี ก็ต้องมีการเรียงลำดับเรื่องยากเรื่องดังเรื่องเล็ก บางคนก็บอกว่าตำรวจเลือกทำเรื่องดังกว่าเรื่องที่ไม่ดัง บางคนก็ยังบอกว่าวันนี้เรื่องไหนผ่านโหนกระสวย ตำรวจก็ไม่สามารถที่จะอยู่เฉยได้อิทธิพลของโหนกระสวยก็จึง เกิดขึ้นเพราะเหตุนี้เอง ตำรวจไทยจากปากช่อง ที่เจ๊อ้อยคนดีของตั้ม ไปแจ้งความ ก็จึงต้องโอนคดีเข้ามาสู่ กองบัญชาการสอบสวนกลางแล้วก็เร่งระดมสอบสวน เจ๊อ้อยถึงสี่วันเต็มๆเกือบจะสี่คืน และแล้วตั้มก็ถูกจับกลางถนนหลวง สาย กรุงเทพสระแก้ว ที่ตั้มอ้างว่าต้องการไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าชายแดนซึ่งมีความสงบมากๆ แต่ตำรวจก็ อ้างต่อศาลเพื่อ ค้านการประกันตัวว่าตั้มวางแผนจะหนีออก นอกประเทศใน ชายแดนธรรมชาติ ละครชีวิตของตั้ม และครอบครัวจึงจบ ภาคหนึ่งเป็นเช่นนี้ วันนี้ตั้มเป็นผู้ต้องหาที่รอวันสอบสวน ไม่เกินแปดสิบสี่วัน ก็คือเกือบสามเดือนจึงส่งเรื่องให้อัยการเพื่อ ทำสำนวนส่งฟ้องต่อศาล แล้วก็อีก สามสี่ เดือน ก็จะเป็นจำเลยในคดีฉ้อโกงประชาชน หรือฟอกเงิน หรืออั้งยี่ก็ยังไม่รู้ จนกว่าตำรวจจะตั้งข้อหาเรียบร้อย ตั้มต้องสู้ ว่าเจ๊อ้อยให้เงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านนั้น เป็นการให้โดยเสน่หาหรือเป็นการ ให้ลงทุน ทำลอตเตอรี่ออนไลน์ ตั้มต้องสู้ว่าเงินสามสิบเก้าล้านที่เจ๊อ้อย ให้นุกับสาด้วยความสงสารที่เห็นว่าถูกโกง หรือตั้ม ช่วยกันหลอกเจ๊อ้อย แล้วโอนเงินเข้าบัญชีตัวเองกับตำรวจใหญ่ ตั้มต้องสู้ว่าเจ๊อ้อยฝากซื้อรถเบนซ์ ราคาเก้าล้าน แต่ตั้มบอกเจ๊อ้อยว่าราคาสิบกว่าล้าน ส่วนต่างนั้นเป็นค่าอะไร ตั้มพลาดแม้เพียงคดีเดียวตั้มก็ไม่รอดครับ ทนายตั้มถูกจับโดยไม่ได้เตรียมตัว ยักย้ายถ่ายเททรัพย์สมบัติเพราะเชื่อว่า ถึงอย่างไร ก็คงเป็นคดีอาญาหรือแพ่งธรรมดา จะยึดทรัพย์สินเงินทองก็คงต้องมีคำพิพากษาฎีกาถึงที่สุด ก็โน่นแหละครับ ประมาณสิบปี ถ้าศาลไม่ให้ประกันตัว ตั้มก็มีสภาพ เหมือนคนคุก ทั้งร่างกายและจิตใจ หากตั้มไม่ผิด ตั้มก็ต้องติดคุกฟรียาวไปอย่างมากก็เรียกค่าชดเชยจากการติดคุกวันละห้าร้อย คิดว่าคุ้มไหมล่ะครับแต่หากตั้มผิดจริง หลายกรรม หลายวาระ ถึงยังไงตั้มก็น่าจะโดนถึง ยี่สิบ ปี แล้วก็ทำดีๆ จ่ายดีๆ เส้นดีๆ ก็อาจจะเหลือสักสิบปี ตั้มก็ออกจากคุก ด้วยอายุเพียง ห้าสิบ ต้นๆ แต่ตั้มวันนั้นย่อมไม่เหมือนตั้มวันนี้อย่างแน่นอน จะมีใครจ้างตั้มเป็นทนายความ จะมีใครให้ตั้มออกทีวี จะมีใครให้ตั้มเป็นล็อบบี้ยิสต์ จะมีตำรวจใหญ่ที่ไหน หรือนักการเมืองที่ไหน จะจ้างตั้มไปออกหน้าไปชนคู่กรณีคือตั้มจะรับสภาพตัวเองได้แค่ไหน ก็ยังไม่ต้องพูดถึงอนาคตของลูกเมียครับ วันนี้ถ้าตั้มเพียงพอเหมือนที่ตั้มสร้าง signature ว่าทำเพื่อประชาชน ตั้มของนางฟ้าใจดี อย่างเจ๊อ้อยก็คงจะไม่อยู่ในโลกเช่นนี้ แต่ฟ้าย่อมไม่ส่งเสริมคนมีคุณธรรมจอมปลอม ฟ้าจึงส่งเจ๊อ้อยมาทดสอบจิตใจของตั้มเป็นครั้งสุดท้าย แม้ตั้มจะได้ชื่อว่าเป็นทนายที่เก่งระดับต้นๆของวงการทนายไทย ความพอเพียงอาจจะเป็นนามธรรมที่พูดแล้วเหมือนจะเป็นคนดี แต่ความพอเพียงที่เข้าใจดี ก็จะพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จได้